ดีจบดี
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกคนพี่น้อง
สบายดีนะคือเขาคุณภาพเรื่องมันน่ะ
กินข้าวรอบแรงพี่น้องสุขุสุคน
ปีงัวน้อยหนึ่งเฮ็ด
อาหารก็สิมีแต่อาหารแซ่บๆเด้วยพี่น้องเอ้ยเหมือน
ซุปไข่มดแดงหนึ่งเพชรนางฟ้า
สวัสดีปะลุง
อืม
โบราณเลยเด้อ
เดี๋ยวละมึงเร็ว
แซ่บอยุเฮ็ดนางผ้านะ
ยังบอกตัวเอง
เบ้ย
อ่ะ
จักเดือนให้จังกินเฮ็ดนางผ้าได้ยาย
เอาไว้ไปเฮ็ดบดไปแม่คิด
อุ้ยแม่ยังไม่ได้เลย
เป็นไหม เฮ็ดข้าวโพด
ไปโต๊ะ
แม่งึ่งก็ย่านเฮาตายพี่น้องเอ้ยเราก็เลยพิธีพิถัน เราบ่ให้กินหยังจักอย่างเฮาก็บ่กินคือกันพี่น้องเราบอกมาให้กินหยังเฮาก็บ่กินอันนั้นเฮาก็ย้านตายพวกเฮา
แต่ง่ายง่ายง่ายมาไปกิน กินแล้วมันปวดปะเบิด
ครับ
ว้าถูเสียงโต๊ดเต็นะ
อืม
ตายส่งจนสิขาด
ยิงตัวซุยเลยมันตัวปุ๊บ
มันส่งขาดเหรอวะฮะ
ฮะส่งบริการ
มันขาดวะ
เออส่งลุงใหม่ๆจ้ะ
เอ๊ะ
เออส่ง
ยายส่งขาดหรือบุคคลที่มาให้เลย
ขาดยันโต๊ดมันก็สิพูดเด้อมันก็เป็นคนโต๊ดแล้วอีเอ้ยส่งน้องมันบ่พอดี มันบ่พอดีน้องสองตัวให้เพิ่นเสือเสืออันแม่ย่าฝากมาให้ก็มาให้น้อง มันบ่มันใหญ่กว่าน้องก็ให้เพิ่นจะแม่นจักโตแม่นสี่โตบ่แม่
สี่
สี่โตส่งอีกอ้ายกับอ้ายกับน้องนุ่งนำกัน
สอง ตัวซ้ำมันก็มีแถบเปิดจงไม่ยิ่งสนะมันหางง่ายนะ
อืมมันบ่แม่นส่งแม่ยิงได้นะมันส่งผู้ชายได้นะ
แต่แต่แพมเพิร์สยังหนุ่งน้ำกัน
เป็นปีก
อืม
หืมเป็นลายดอกไม้มันเป็นของบุญยิ่ง
แพมเพิร์สก็ยังใส่น้ำกันพี่น้องเอ้ย
อืม เพิ่นเพิ่นไปใส่น้ำกัน
ใส่น้ำกันกับน้องน้องนะสำคัญกับอ้ายเลยแพมเพิร์สน่ะใส่เบอร์เดียวกันกับอ้ายเลยน้องน่ะ
อ้ายกับน้อง หึโทษอ้ายเขาน้อย
อืมบ่ใหญ่จักเถื่อ
อืม
หัวโปก้นขี้รีบอยู่หั่นแหละ
ง่ายง่ายพี่น้องเอ้ยคันคำบ่ซ่อมคำบ่เบิ่งคำว่าใจเขาใจเขาบ่คำบ่นำไล่
คันกินข้าวนี่คือคันเฮาบ่แนมบ่เบิ่งนี่เพิ่นก็สิสวดแต่แนวกินพี่น้องคันเฮาจวดแล้วจังใส่ข้าวคันเฮาบ่จวดนี่ก็สิกินแต่แนวกินแหละข้าวนี่คำเดียวนี่
อืม
เอาข้าวพร้อมกับแนวกินแต่ข้าวแบบออก แนวกินปืดข้าว <laughs> เดี๋ยวหัวมันใหญ่นะมันนานใหญ่นะมันเป็นมันสิเป็นช่วงกินอาหารแหละ
อืม
คันพ่อใหญ่พามอยู่แล้วใครแน่ แบบเพิ่นสิกินข้าวแน่
คนยังพร้อมผมักซ่อมบ่
เออพ่อใหญ่พามเพิ่นสิซ่อมเพิ่นแล้วก็จวดเพิ่นใส่ข้าวแน่เพราะว่าเพิ่นก็สิใส่จับ
แม่อีพ่อ
คันบ่มีไผซ่อมเพิ่นกินนำซุมเฮาซุมเฮาบ่ได้ไปซ่อมไปเว้าบ่ได้ซ่อมบ่ได้เบิ่งเพิ่นเอาบ่ก็นวลแต่อาหารติ
แม่อีพ่อ ไปวัด ไปวัดบ่
เออพอจะไปวัดไปร่วมยาคู่ยาซ่ามา
ตะกี้ผมเอง
หามหาม อาจารย์มาเมียนไหมแอปอีจานนี่อีพอนะ
ใช่ไหม
เอาแม่
อืม
ระวัง
แต่แท้แปดปีเลยเนาะยังสามคนหกปีอยู่
ทีนี้
อืม
โอ้ยพี่นายอยู่ที่ไรเต้
เจ็ดปีหอนเดือนเก้าก็เต็ม
ห่วยมันคือสิหกปีตลอดแท้สนะ
เจ็ดปี
บ่แล้วตั้งแต่ปีกายปีซื่นนี่อันหกปีน่ะไปหกหมอน่ะหกปีหกปีแล้วหกปีอยู่สองปีบ่เลยนะ
อืมห้าหกปี
หกปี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 เขาบอกว่า
เจ็ดปีนี่เนาะ
มีแต่หกปีหกปี
หอนเดือนเก้าก็เต็ม
หกปีเป็น
ก็เริ่มเข้าแปด
บอกแล้วว่าบ่กินบ่กินเลย
อันผู้บ่อยากนี่หมู่อิ่มบ่แล้วยังอิ่มยังกินอยู่
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
อันผู้บ่อยากนะผู้อยากนะยาบ่แหละ
อืม
เพิ่นผู้บ่อยากนะยังนั่งใส่จะมึมจะมึมอยู่
กิน
อืม
แก้วมากิน
ไปเห็ดว่ากินยา
เมียนมานี่
บอกกินข้าว
บอกว่าบ่กินบ่กิน
บ่กินไปกินหลายกว่าหมูไว้ของดีบ่เอิ้น
มันกินยาเนี่ย
อิหยังยาย Ngirng เฮ็ดพี่จังอันนั้นนะ
หื
เจ็บเพราะว่า
เจ้ายายยังออกมานะ
ตายพละ
บ่ละยายยังออกมานะจุเขิงเฮือน
เนี่ย จ้ะจ้ะเนี่ยเจ้าเรา
โอ
ไปกินยา
เวีย้
ย
ไปกินยาเดี๋ยวน้ำหนักขึ้น
หัว
น้ำหนักเท่าใจขึ้นสามโล กินยานี่สองมื้อ
อืม
รู้สึกว่าไข้อยู่บอก
มันก็จริงๆก็ธรรมดาใครเนี่ยนิดนึง
ใครแน่น้อยหนึ่ง
ใครก็บอกกิน
ได้เฮ็ดจักเทื่ออันบอกกินข้าวนะข้าวพูดข้าวแซ่บแล้วกินมันจังบ่แพ้กระเพาะ
เจ้า แม่
อืม
ต้องมันแพ้แพ้อะไรแหละ
เจ้า แม่นะออกมากเลย
อืมจัดข้าวฮะจัดข้าวลูกจัดข้าวจัดข้าว
อยู่กับเขา
โซ่ย้อนได้ย้อนยามันเข้าไปกัดกระเพาะ เจ้าบ่มีเหงื่อ
ทางเป็นเป็นคนเมียนไหมสองไม่รู้เขาสิซอยกัน
เพราะว่าเออ
เออจักโมงเหรอฮะ
ปัดนะลูกปัดแน่อีหน่อย ปัดเทือนซะก่อนจะนั่งเต้งเอาเมื่อไรมันสิเปื้อนนะ
หกโมงกว่าเจ็ดโมง
อะฮะป้า
อืม
ฮะ
เจ็ดโมงเช้า
อืม
เช้าเอ็ดนาที
อืมอืม
อืมก็จะขึ้นไหวดอกผักอะบ่ยากเมื่อเรียกลูก
อืม อืมเอาเงินกว่านี้เพื่อนนะ
อืมเอาไปหามาเด้อคนละตัวนะแม่
อะ
ก็หายมัน
เออให้ยังเงินก็ไปหายพุระโต
นะ มาแม่เห็นป่ะ
อุ้ย
เจ็บ
ยัง
หัวใจ หัวใจมึงหนังมือกูอ้อเล็บเกือบออกทำไมท่านทำกับข้าอย่างนี้ฮะทำไมไม่เอาฟ้ามาตัดนิ้วมือข้าเสียเลย
บางอีก็ยังมือมันข้านภูเขาโรงเรียน
มันคันพูด
บุญเฮือนนี้แล้วบ่
นี่เงืองพับผ้าอ้อมให้ยุกิ
ผักอ้อมให้ล้านบ่เป็นระเบียบเพียบห้อยยังว่าหมุนกระติก
บ่แล้วว่าเวลาเฮาขนอันนั้นอันนี้ดึงมันแล้วพกขึ้น
บัดนี้บ่ได้เอาสมกันนะ
ผ้าอ้อมน่ะคือสิเบิดส่ำนี้แหละเนาะเบิดยามผ้าอ้อมมันแหละ
อืม อืม นี่
ยาเฮาถิ่มไว้อยู่พื้นแหละแม่ยาเฮาจะกิน
ใช่แหละอันน่ะ
พอมันเอาลงน้ำบ่จ๊ะ
ฮะ
มันพอมันเอาลงน้ำบ่
อยู่พื้นบน
บ่บ่มี
ละ หันหัวนมตัวนั้นมาแช่เนี่ยผู้ๆหัวนมตัวผู้ตัวผู้ตัวห้ามผู้เออนี่มาถิ่มมามาแช่ไว้ในกระซ้ำไหมลูก
อืมเอากินอัน
อืมหันหันแล้วมาแช่ไว้นะอืมบืนไปซุยสิพัด
เบิ่ง
เครื่องน่ะหลายโพด <laughs> นี่พี่น้องเอ้ยเครื่องเพิ่นนะแม่ย่าเพิ่นฝากมาให้กับปานนี้ครับสิขับเพิ่นเบิดอีกแล้วแหละพี่น้องเอ้ยสิได้ใส่แต่หยกเดียวหั้นแหละ
ขับขับได้ไหม
หันแหละ
อืม
ถ้ากับ
ขับก็เมียนให้น้องยุกิอีก
ฮะมันบ่มีเนาะ
มีอะไรนะไปไปไปซุยม่านอยู่นั่น
อืม
เบิ่งสิเอาวอร์มอยู่กับวอร์มกับอันหมวกน้อยๆไปชมกันอยู่
หึ
เพื่อหาเห็น
ไปซื้อไปซื้อนะ
อืมชื่อพร้อมก็สุดบังฮัมมันนะใช่สุดบังฮัมนะพลังใบบักอีไปใส่แม่สีแดงตัวเขาซื้อตัวพอใจมันซื้อมาให้นะ
อยู่ใน
คือบ่เห็นใส่ลูก
ก็มันใส่ไปบุญหาตัง
ใส่ ใส่ไปบุญทันทีนเด้อ
อืม
ตึงตึงตะลิงตึงตึงโอ้ยตามันก็เป็นนั่นอะตัวน่ะตาถอกตาเถิบเถอะนะลูกไผ่นี่ลูกม้าบ่เนี่ย
อืมด้วย
อืม
เขาว่าเสือตัวนี้นะนั่น
เข็มกัดอีร้อยนะเอามาใส่ขึ้นเด้อคือเก่าอะลงมานอนหมดแล้วอืมทำท่าเนียนเรา เห็นแสงเหมือนผีปอบ แต่พอเราถ่ายคลิปทำเป็นนอน อืมไม่ธรรมดานะเรา ทำไมคุณไม่สบายดี หืม เนียนไปอีก เมื่อกี้ยังแซงหุ่นๆอยู่ อย่ามานอนบ่อนขอยได้ โอ้ย ลูกหลาข่อยนอนแพงเด้แพงเด้เอาหมอนข้างพี่น้องเอ้ยคือสั่นแล้วมันปิ้นปึบปิ้นปึบป๊าดลูกข่อยผู้นี้ก็เป็นตาแพงอหลี ลูกผู้นี้พะหนายาวเละเจ๊ลูกเฒ่าบ่คือมีหนวดพร้อม เออ ลูกก็คล้ายๆสิออกแสงล่ะพี่น้องเล็บก็ยาวยาวสิไปจกกินตับพู้นแหละ เป็นจั่งใดแอวจ้ะน่ะฮะแอวน่ะเป็นจั่งใดถ่ายคลิปเว้าผู้เดียวก็เป็นเนาะพี่น้องเอ้ยบาดนี้เว้านำไผไผก็บ่เว้านำหันมาหาลูกคือเก่าอะพี่น้องเอ้ยพ้อกันคลิปหน้าเว้าผู้เดียวก็บ่เป็นดอกไปอาบน้ำซะก่อน หันมาเว้ากับพัดลมนี่แหละ。